วันนี้กลับมาจากที่ทำงานนะคะ คุณอาเตรียมแจ่วฮ้อนไว้ให้ละค่ะ เลยบ่ได้มีขั้นตอนการเตรียมให้นะจ๊ะ มาที่นี่นะจ๊ะก็จะมีเตาใหม่นะคะ ได้เตาแจ่วฮ้อนมาพี่น้อง เหมือนเด้อมาลองเตามันจะเป็นจังใดกันค่ะพี่น้องป้องปายได้หม้อมาใหม่ โอ้ยน้องใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นพี่น้อง พี่น้อง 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 พี่น้องป้องปายมันเดือดแล้วเราจะมารีวิวกันกินนะคะ นี่นะสรรพสิ่งสรรพสัตว์เยอะแยะตะแปะอย่ามองนะจ๊ะ โอ้ยเผาโฮมรอก่อน แมงไม่ได้กินอยู่ สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ วันนี้ได้หม้อนะคะ ได้หม้อดินมาจ้ะ เลยเกิดไอเดียอยากกินแจ่วฮ้อนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ มาเลยนะจ๊ะ เราก็จะมาทำการปรุงทุกสิ่งทุกอย่างลงไปในหม้อนะคะ มีน้ำซุปจ้ะ อันนี้เขาเรียกอีหยังเหรอ
จิ้ม
หัวเสื้อแต่
น้ำจิ้ม นี่น้ำซุปนี่
เอาไป อึ๊บโอ้ย ไม่อยากจะบอกเลยว่ายังไม่แกะอะไรเลยจ้ะพี่น้องป้องปาย ไก่เนี่ยเด้อจ้าท่านถ้าบ่ไก่สิบ่เห็นหม้อ แต่สิพยายามเว้าเสียงดังๆเอาผู้นี้ฮ้อนไว้แต่ขออนุญาตใส่เสื้อ เบอร์บราง เสื้อเขาเรียกอะไรนะเสื้อหมากกะแหล่ง เอาหัวเสื้อลงไป พอประมาณแต่ว่าเอาใส่หลายดอกค่ะย่าน ว่าเป็นอย่างเดียวย่านมันเหมือด <laughs> เอ้ยใส่ลงไปแล้วก็จะมีผักนะคะมือเสร็จผักพี่น้อง อะไรนี่เขาเรียก โหระพาผักชีฝรั่งเบอร์ผักขี้เลื่อยกะหล่ำผักกาดขาวขึ้นช่ายก็มีค่ะพี่น้อง โอ้ยเยอะแยะ คนมากินเนาะมากินแล้วบ่แล้วเด้มากินอ่างน้ำพี่น้องปองไฟ อึ๊บเอ้ยเนาะสิเดือดบ่เนาะ ใส่ผักพอประมาณนะคะ เราจะไม่ใส่เยอะนะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวพี่น้องปองไปจะไม่เห็นเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูอีกทีนะคะ ใช้มือบีบีแล้วพี่น้องปองไปเลย ได้แล้วจ้าใบโหระพาใส่ลงไป ใบโหระพาจ้า ผักชีใบเลื่อยมีสองหม้อเดี๋ยวพี่น้องทั้งคุณอาก็เฮ็ดไป เอา อึ๊บ นี่นะคะรอให้เดือดก่อนนะสักหน่อยก็จะเอาหมู แต่สิ่งที่อะไรนะอยากอ้างวันนี้คือไปตลาดพี่น้องได้ของดีมา ตับอ่อนตับอ่อนโอ้ไม่ใช่ไส้อ่อนโอ้ยเราผิดพี่น้องปองปายเอาไส้อ่อนลงไปด้วยนะคะ จะได้กินบ่เนาะ อันน้องผู้ซื้อหม้อไปพร้อมกันน้องก็เลยว่าเจ๊เจ๊หนูไม่ไหวหนูลากอัน หม้อเขาเรียกอะไรเงี้ย No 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 ไม่ต้องมาเข้ากล้องนะคะ คุณพ่อห่ม เบิ่งลูกสาวสิพยายามจัดฉากให้อีผ้าห่มมาอยู่นำแม่ แม่ไม่ได้สิขบคออีผ้าห่มแล้วเนาะพี่น้องของกินกับขนแมวเนาะ แล้วก็ตับ อันนี้ไส้อ่อนผ่านไป นี่ตับ ตับนะคะ ตับตับตับลงไปนะคะปานกินอยู่ร้านพี่น้องเอ้ย โอ้ยหัวขาดจักหน่อยนี่เด้อ ตับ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  ตับจ้า ตับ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  ตับไปสักพักนะคะ แบ่งให้ทางคุณน้ำ อันลืมไปรีวิวน้ำจิ้ม น้ำจิ้มส้มมื้อนี้มีสองน้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มส้มจ้า แล้วก็สิเป็นน้ำจิ้มของแจ่วฮ้อนต่างหาก โอ้ย ฮ้อนครับ เอากรรไกรมาให้หน่อยครับ กรรไกรฉีกไม่ได้ครับลูก
เอาพี่ต้นเอาบอกว่าให้เอาน้ำจิ้มไอ้นั่นมาไม่ได้เอามาหรอ
โอ้ยฮ้อนฮ้อนหลายพี่น้องป้องปาย ยังสิมาอยู่อากาศหนาวขอนแก่นหมดแล้วจ้ะ มื้อนี้เราจะฮ้อนเต็มที่เลย คุณอาคนสวย แม่เฮ็ดบ่ได้ กรรไกร
เอากรรไกรมาให้หน่อย
อู้ลืมแล้วพี่น้องป้องปายตอกไข่ใส่แล้วพี่น้อง และอันเหตุผลที่บ่เอาหมูสไลด์ใส่ก็คือสิแกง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 แล้วก็สิกินให้เบิ่งนี่บัดนี้ อันนี้คือเปลือกไข่นะคะ ต้นไม้ชอบเปลือกไข่นะคะ ต้นไม้ชอบเปลือกไข่อู้ยังใส่เสื้อสีขาวยังดูอวบอันเจ๊อ๋อยหอยใหญ่อะไรนี่วุ้นเส้นวุ้นเส้นวุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้น รออย่างมีความหวังพี่น้องป้องปาย นี่แม่หมูสไลด์เด้อจ้ะลูกสาวกุกนะคะทั้งอยากกินปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้ขอโทษขอบคุณครับ มาละกรรไกรบ่สามารถฉีกได้โอเคผู้ใดสิเอาก็เอาเอามาใส่ขยะนะคะ เอาขยะมาด้วยเด็กเลิศบ่อึ๊บมีน้ำแจ่วอันนี้แจ่วฮ้อน อันนี้น้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มส้ม อันนี้ถ้วยเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ ปิดไว้ก่อนเนาะ ปิดหม้อไว้ก่อน ปิดหม้อก่อนนะคะ พี่น้องป้องปาย ก็รออย่างมีความหวังจ้า อันนางงาม เบิ่งพี่น้อง อยากให้แมวเป็นดารา ฝากติดตามนางผ้าห่มหน่อยแหน่ด้วยจ้า ผู้บ่มีผัว ถิ่มลูกให้นางเลี้ยงสี่โต จากลูกแมวกลายเป็นแม่แมวกำพร้าไม่มีสามี ชีวิตนางรันทดมากเลย จากคุณย่าเกลียดไม่อยากแมวตอนนี้คุณย่าซื้อปลาทูมาไว้ให้แล้ว ซื้ออาหารเม็ดสำหรับแมวท้องสำหรับแมวให้นมบุตรคุณเด้อ ผู้เจ้าขาอุ้ยพระองค์ เฮ้ยน่ากินอะ มาแล้วนะคะ
ขอทิชชู่หน่อย
มีตับพี่น้อง ตับพะยะค่ะ อันนี้อะไรเนี่ย วุ้นเส้น มาแล้วจ้ะอู้แต่มันฮ้อนไหมพี่น้อง จังไดเจ๊อ๋อยสิกินโซ่ได้ เดี๋ยวจะว่ากันเด้อ เพราะว่าฮ้อนเด้อ นี่ไข่ เอาหมูมาแกว่งๆก่อนเนาะ อยากให้แบบ เหมือนกินอยู่ร้าน อารมณ์กินอยู่ร้าน แกว่งๆก่อนนะ วึบวึบ เลิศเลิศพี่น้องป้องปาย เป็นอาหารที่กินแล้วต้องใจเย็น ใจเย็นที่สุดเลยค่ะหม้อดินนี่ นางสิไปแบบแล้วแต่ แล้วแต่คุณเลย ใครรีบก็ไปก่อน นางสิบ่ฟ้าวเด้หม้ออันนี้ อาถอนหายใจแล้วหนึ่ง <laughs> อันนี้ตับ อันนี้ไส้ เดี๋ยวนะ ต้องดูก่อนว่าสุกหรือยัง
เขาน่าจะเอาไส้ไปก่อน
ของเรายังว่ามีไฟหุงๆอยู่นะคะ ของอาด้านนี้มิดอิ่มซิมเลยค่ะ
เออนั่นเอา ถ่านมาใส่แล้วลูกเพราะว่ามันไม่สุกแน่เลย
อาใส่เยอะเกินไป อาโพดโพบักมูบักแตง มาจากพี่น้องป้องปาย
นั่น
ลูกบ่กล้าเข้ากล้องลูกก็สิบ่ได้กินง่ายแล้วแม่ก็บ่สนแล้วแม่ก็นั่งกินโลดแล้วเนาะพี่น้องอู้ดูไข่ เฮ้ยไข่
ถ่านมันจะดับแล้วอ่ะ
หมูมาแล้วจ้ะหมู พี่ออยหอยใหญ่ก็จะกินแล้วนะคะท่านผู้ชม อุ้ยเพิ่งรู้ว่านั่งไม่นานล่ะโอ้ยหัวแม่ก็ขาดเนาะขยับกล้องเงยไงหน้าขึ้นอีกหน่อยสิ เออ ได้บ่ได้บ่ เออพอแล้วพอแล้วโอ้ยยังสิได้ไหม สว่างไสว พี่น้องป้องปาย ชิมน้ำจิ้ม original ก่อนนะพี่น้องป้องปาย อร่อย อร่อยมาก ให้มันดูใกล้ๆนะพี่น้อง ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนเบิ่งความเดือด ของนาง นั่งกระเดือดแบบใจอ่อนๆของนั่งไป นี่นะคะ น้ำจิ้ม original ของ น้ำจิ้มส้ม นี่ค่ะถ้วยเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ ดูหมูเราก็จะทำการใส่หมูลงไปได้ป่ะเนี่ย มา เห็นใส่ปะ ไส้มันจะอยู่ในปากยายอ๋อยหอยใหญ่แล้วนะเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ ตอนนี้หาหมูอยู่นะคะพี่น้องป้องปาย มาจะชิมให้ดูนะจ๊ะ น้ำจิ้ม จะชิมน้ำจิ้มส้มนะคะ น้ำจิ้มส้มมาเลยจ้ะ อร่อยมาก ดูไข่ยางมะตูม ดูค่ะ ดูค่ะเป็นไงคะ อร่อยมาก เดี๋ยวนะเอาน้ำจิ้มนี่หน่อย น้ำจิ้มแจ่วฮ้อน ดูนะคะ อร่อย แซ่บเป็นคนละรสชาติพี่น้อง อันนี้ก็สิมีกลิ่นอายของแจ่วฮ้อน อันนี้ก็ส้มก็อร่อย อร่อยมาก มามาพี่น้องมากินแม่ป้าก็ได้ยังกิน เอาถึงใครกับบ๊อก เดี๋ยวเด้อพี่น้องหาตับก่อน ตับอยู่ใส่นะ นี่ไง นี่คือตับเอามาอ้าง เดี๋ยวกินตับโชว์ ตับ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  อร่อยมาก แต่ร้อนนิดนึง แซ่บ ไข่เยิ้มๆ ไข่เยิ้มๆ แซ่บมาก หามากินนะพี่น้องได้อีกฟิวนึง อร่อยมาก เบิ่งกำลังเดือดฟดๆบุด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  ด้านนี้โหดร้ายมากกว่าอีกเลยค่ะ โหดอีหลีค่ะทางนั้น ทางนี้แบบละมุนละม่อม ลูกสาวกกกับลูกชายหล่า คุณรออ้างพี่น้องอยากอ้าง อุ้ยอยากซดน้ำก็อยากซดแต่ก็ฮ้อนนะ ก็เลยสิกล้าซด มันฮ้อนไหมพี่น้อง มือปริศนา สำหรับ เป็นไงคะเลี้ยวดีปะจ๊ะ <laughs> ยืดหลาย อ่ะ หัวเราะแม่ไอพร้อม มีสูตรไงพี่น้อง มากินอ่าง อร่อยมาก กับ เบิ้ง ต้นไม้ที่ออกหอยใหญ่ สวยไหม มันเป็นเกิดจากความชอบ ซื้อมาเลี้ยงไว้พี่น้องแต่ตอนเนี้ยยุงเจาะขนาดเลย แซ่บ อร่อยมาก แซ่บอีหลีพี่น้อง บุบบุบบุบเลยพี่น้องบอกแล้วว่านางเล่นโตตอนแรกก็คือ ตอนนี้สุดยอดเลย เดือดกันไปเลยจ้า มาจ้ามาจ้ามาจ้าลงอีกรอบหนึ่ง กินไปชิวๆชิวๆป่าไผ่ ลงต้นไม้ของเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ เอาลงหม้อเลยล่ะพี่น้องป้องปายอู้เต็มจอเลยพี่น้องมันคือกันมันคือเอฟเฟกต์ด้วยนี่แต่เอาชุดมาใส่มันพองๆซื่อๆตัวจริงแล้วไม่ได้อ้วนอย่างเลยเด้ ของคุณงามคืออย่างนี้ วงเล็บตัว <laughs> เอาผักลงไปแล้วพี่น้อง เอาผักลงไปนะกำลังเดือดแล้วบดๆแล้วจ้า เดือดบดๆแล้วจ้า เดือดบุดๆแล้ว ก็จะเอาหมูใส่ลงไปนะคะ ให้มันเดือดบุดๆอีกรอบนึง เพราะอันนั้นเอาไว้ก่อนค่ะคุณลูกค่ะ ให้มันสุกก่อนพวกนี้มัน อันนี้มันหั่นแม่หั่นเอานี่เจ๊อ๋อยหอยใหญ่หั่นเอานี่ อันนั้นคุณลูกซื้อสำเร็จมา เอาลงหม้อแล้วพี่น้องป้องไป ก็เดือดแล้วบัดนี้ เอา ทำไมใส่น่ากลัวจังเลยนะ ตักน้ำมันออกหน่อย ตักน้ำออกเด้อ ไม่งั้นมันจะเดือด มันจะล้น ตับ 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 ตับ
ฟางเอามาเลย
เดือดแล้วพี่น้องป้องไป
กินเลยเนาะอันแก้วเบียร์กินเลยเอาไป
เห็นไหมเห็นไหม โอ้ย ในถ้วยก็มี เราก็จะกินในถ้วยก่อน
เอาคือมันมากินอันนั้น
เดี๋ยวไปนั่งกินกันไม่ใช่
กูอยากมีเพื่อนไหมล่ะ <laughs>
นั่ง นั่งกิน
อร่อย อร่อยมาก ก็รอเดือดนะคะ ลืม แม่ลืมใส่อันนี้ให้พวกเจ้า วุ้นเส้น อุ๊ย ลืม ไม่มีใครเห็น ชื่นใจจัง
โทรศัพท์อาให้หน่อยเนาะ
อร่อยมาก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จุ๊บ จุ๊บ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  อะไรน่ะ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ไม่เห็นเข้าใจเลย